ที่คิดเกินเลยบอกกันทีว่าคนคนนี้ควรอยู่ตรงไหน
นานา นานานา นานานา เรียกเพื่อนไม่เต็มปากเพราะรักยังเติมข้างใน ทุกครั้งที่เธอโทรมาเธอจะรู้ไหมว่าใจฉันสั่น รักนั้นมันคาอยู่ ทั้งรู้ไม่ควรจะฝัน เราเลิกกันไปแล้วนะบอกกับตัวเองแต่ใจไม่ฟัง มันคอยจะรั้นละเลือนไม่เปลี่ยนพันคิดถึงเมื่อก่อนนั้นที่เคยคบกันมา พร้อมกันเลย ขอโทษที่ไม่รับสายไม่รู้จะทักเธอคำแรกยังไง ก็กลัวฉันเพลอเรียกเธอที่รักออกไป ถ้าเธอเข้าใจฉันแล้วโปรดจงสงสารช่วยกดวางได้ไหม นาทีนี้ไม่พร้อมจะพูดอะไร รู้ตัวว่ายังเป็นเพื่อนไม่ได้จริงๆ
ช่วยชาลองได้นะ
ดีกันไปดีกันไปเราไม่เหมาะกันเลยคำเฉยๆคำเฉยๆขออ้างของคนหมดใจ ทั่วๆไป ที่ไม่เคยนึกจะต้องฟังมันจากเธอ ดีกันไปดีกันไปทำให้รู้สึกช้าเพิ่งได้รู้ตอนจะลาเข้ามาตั้งนานไม่เห็นเธอพูดอย่างนี้ กันในวันนั้นว่าฉันดีจะตาย ยังไงก็ให้ทิ้ง ก่อนทิ้งแค่อยากฉันช่วยจริงใจตอบสักอย่างได้ไหม อ้าว บอกหน่อยเธอไม่รักดีหรือยังไง คนไม่ดีหรือไงถึงจะเหมาะตกลง ฉันผิดที่นะที่มันดีไปเพียงพอแก้ไขเธอได้แต่ดีกันไปต้องทำไงไม่รู้สิจะเลิกกันเพราะฉันดีงั้นเธอแล้ววันนี้เธอจะรักใช่ไหม
สวัสดีครับ ช่วยร้องด้วยนะถ้าร้องได้นะ เห็นอยู่ เหมือนกัน บ่อยไป ความรักที่ยังไม่ยังดูดีชอบเทให้กันเต็มร้อยทั้งใจ แล้วเพียงไม่นานจากร้อยความรักค่อยๆถดถอยลงไป ที่สุดก็คือรักอาจไม่เหลือแต่ที่อย่านึกกลัวจะไม่เป็นเหมือนใคร แม้ว่าใจของฉันจะเริ่มจากให้เธอร้อยก็ตาม แต่อีกนานเท่าไร ก็จะไม่จืดจาง ทุกอย่างเพื่อเธอเท่านั้น จะพิสูจน์ให้เธอเห็น เริ่มจากร้อยแต่ไม่เคยลดน้อยลงสักวัน จากร้อยถึงชั่วนิรันดร์รักฉันจะมีแต่เพิ่มขึ้นไป ใส่เลขศูนย์ต่อท้ายร้อยที่มีไม่เบื่อสักนาทีรู้ไหมทุกลมหายใจ ของฉันนั้นเป็นของเธอ Oh no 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 sha da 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 ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับนะฮะเข้าสู่ Bang Room บูมแรงครับ วันนี้อยู่กับน็อตและก็พี่ไทนี่นะฮะแล้วก็ขอต้อนรับด้วยสำหรับเกมชาช่า
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็อุ๋งอิ๋งจาก Love Status
แต่น็อตคะเราไม่ได้มีกันแค่นี้ เรายังมีอีกสองหนุ่มกำลังรออยู่ตรงนั้น เราเชิญเขาขึ้นมาเลยนะ
เชิญเลยแล้วกันครับสำหรับหนุ่มป๊อปและก็หนุ่มเซน
หนุ่ม
สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้เราแบ่งกันยืนแล้วกันในสตูดิโอของเราในวันนี้เรียกได้ว่าแทบจะเป็นปลากระป๋องอยู่แล้ว
ลงมาเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ
หมื่นกว่าชีวิตครับที่อยู่ในนี้
โอ้มา เยอะไปนิดนึง
ครับผม
นะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เราจะได้ Meet and Greet นะคะ กับศิลปินจาก Love Status ทั้ง 5 คนนี้เลย
ถูกต้องนะครับผมนะฮะ
นะคะแต่ก่อนที่เราจะได้ฟังเพลงเพราะๆ เดี๋ยวเราไป SMS ส่งมาเซกันค่ะ
เชิญเลย
SMS ส่งมาเซ
SMS ส่งมาเซ
ใช่แล้วนะคะก็คือวันนี้นะคะเรามีศิลปินจาก Love Status มาคอนเซปต์ของเขาเนี่ยคือเขาเอาชื่อเพลงเนี่ยมาตั้งเป็น
ครับ
status
ถูกต้อง
เพราะตอนนี้ status มากมายทั้ง Facebook Twitter โอ้เยอะแยะไปหมดใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ดังนั้นประเด็นของเราจะคืออะไรคะน็อต
ประเด็นของเราพูดเกริ่นมาขนาดนี้แล้วประเด็นของเราอยู่ที่ตรงนี้เลยครับ status ที่อยากให้เราขึ้นบนหน้าจอโทรทัศน์แบบสดๆคืออะไรแน
อ่ะไม่แต่ห่ลายคนอาจจะงงเพราะปกติก็ขึ้นสดๆอยู่แล้วคือเราจะขึ้นที่แถบ
ใช่
SMS ของเราใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
แต่อันนี้ถ้าอันไหนเด็ดโดนจะขึ้นผ่านหน้าเราเลย
เราจะขึ้นแบบสดๆเลยคือวันนี้เนี่ยมีแถบ
<laughs>
SMS 1แถบแล้วว้ายตกใจ
ใช่ ตกใจ
อีกหนึ่งแถบที่เราจะขึ้นมาเมื่อกี้เกือบอุทานคำไม่ดีออกมา อีกหนึ่งแถบที่เราจะขึ้นตามมาคือประเด็นของ SMS ที่เด็ดดวงใจพวกเราในวันนี้ครับ
ใช่แล้วนะคะวันนี้เราจะให้1 ใน 5 คนนี้ตั้งให้เราดูสดๆก่อนเอาเป็นใครดีคะน็อต
เรามาโอนให้ออกกันไหมล่ะ5คนหรือว่าจะตัวแทน1คนตัวแทน1คนก็ได้ใครก็ได้
จะช้าไปไหม
พี่อิงพี่อิงพี่อิงชอบ
อ่ะ
พี่อิงคะพี่อิง
อุ๋งอิงแล้วกันยืนตรงกลางตั้ง1 status อะไรก็ได้ทีมงานเตรียมตัวพิมพ์ให้ดีเลยเดี๋ยวเราจะขึ้นกันแบบสดๆตรงนี้
พิมพ์เลย
อันนี้คือทับหน้าเลยป่ะคะไม่เห็นหน้าเลยใช่ไหม
เลยครับ ก็คือถ้าสมมติว่าขึ้นมาอีกสัก 3แถบตรงนี้เราจะเห็นแค่จมูกแค่นี้เท่านั้นนะครับผม
ค่าตาค่าตา
อ่ะโอเค
เชิญเลย
ทำยังไงดีวันนี้คิดถึงเธอจังเลย
โอ้ ทำยังไงดี
ทีมงานอาจจะฟังไม่ทันอุ๋งอิงพี่ขออีกที
ทำอย่างไรดี วันนี้คิดถึงเธอจุงลุย
โอ้จุงเลยด้วยนะคะจุงเลย
จุงเลยทำอย่างไรดีวันนี้คิดถึงเธอจุงเลย
องอิง องอิงคิดถึงใครคะจุงเลยคะเนี่ย
จุงลุยคิดถึงแฟนๆทุกคนเลย
ได้
นี่แหละดูสิเดี๋ยวพี่เขาก็จะขึ้นให้ตุ๊ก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 ข้างล่างนี้
ถูกต้องนะฮะตอนนี้ก็ทีมงานก็กำลังพิมพ์กันอยู่นั่นเองนะครับผมเอาเป็นว่าใครที่อยากจะส่ง SMS มาอัปเดต status กันแบบสดๆขึ้นหน้าจอนี่ขึ้นแล้ว
นี่
ทำอย่างไรดีวันนี้คิดถึงเธอจังเลยนี่พิมพ์ผิดนะครับเขาบอกว่าจุงเลย
ใช่ต้องจุงเลยจุงเลย
อ่ะใครที่อยากจะส่งแบบนี้นะฮะโอ้โหอย่าดังบ่อยเดี๋ยวผมอุทานนะครับผม
ค่ะ
BR เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ 4242849 ของรางวัลของเรา
นี่เลยค่ะ
ผมเชื่อว่าคงจะถูกใจใครหลายๆคนนะฮะเพราะว่านอกจากที่จะเป็นนาฬิกาแล้ว
นี่ค่ะ ใช่แล้ว
สามารถเอาไปตากผ้าได้
ไม่ใช่ติดรูป
ตอนนี้ ครับผม
ติดรูปได้ตั้ง12รูปเราแปะฝาบ้านแล้วก็เอารูปติดตามนี้เลยนะ
ถูกต้องนะฮะก็แปะลองดูแล้วกันหรือว่าถ้ามันไม่ไหวจริงๆฝนตกหนักขนาดนี้ตากผ้าเถอะครับเชื่อผม
เห็นไหม
ไม่สำหรับพี่น้อยนะติดรูปผู้หญิงไง12 คนว่ากี่โมงอะไรอย่างงี้
อ่ะงั้น อ๋อ เป็นประเด็นเป็นประเด็น
ถูกต้อง <laughs> แต่ว่าคนอะไรจะฮอตขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้นไอ้ยังไงลองส่งกันเข้ามาแล้วกัน
ใช่แล้วนะคะแล้วนอกจากว่าที่เราจะได้เจอศิลปินจาก
ครับ
Love Status แล้วนะคะช่วงท้ายเราจะได้เจอศิลปินว่าที่ศิลปินอีก12คนคือ
ครับ
The Artist
นี่
นี่
ใครเป็นแฟนคลับของ The Artist ของเสียงอะไรได้ไหมครับ นี่ บอกแล้วว่าวันนี้สตูของเราแน่นจริงๆ
ใช่แล้วนะคะ
แฟนคลับของ Love Status ก็เยอะอยู่แล้ว
ใช่แล้วนะคะ
มี The Artist มาอีกยิ่งเยอะขึ้นไปอีกนะครับ
ถูกต้องเลยนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราพักสักครู่นะคะ เรามี MV จากภาพยนตร์ใหม่ล่าสุดรวยพันล้าน
นี่
นี่นะคะ ที่ได้พี่ยงนะคะ มาเป็นผู้กำกับ แล้วก็ได้พีชจากซักซีดมาแสดงนำด้วย
ถูกต้องนะฮะกับภาพยนตร์ที่ชื่อว่าวัยรุ่นพันล้านนั่นเองนะครับผมเพลงนี้น้องพีชร้องถูกต้องใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
นะผมกับเพลงนี้เลยพรุ่งนี้รวยครับ เดี๋ยวกลับมาฮะ
จะเหนื่อยไม่เคยยอมแพ้ มันคง ให้ฉันช่างชมคือความจริง
บอกหน่อยเธอตามหาฉัน
ที่
ขอโทษที่ไม่
เกินกว่าเขา
เริ่มจากร้อยแต่ไม่เคยลดน้อย
Love Status
สักวัน
สนับสนุนโดยโนเกีย2 ซิม Plus สลับง่ายหลายซิม รวมทุกฟังก์ชันในเครื่องเดียว